นักจิตวิทยาแบบให้คำปรึกษาผ่านออนไลน์ค่ะ พอเริ่มมี feedback ว่าแบบเราเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ แล้วเหมือนแบบตัวเราเองก็อยากที่จะแบบ enjoy กับชีวิตของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนแบบทำให้อยากรู้ด้านแบบที่เกี่ยวกับจิตใจเกี่ยวกับมนุษย์มากขึ้น ก็เลยเริ่มมาเรียนจิตวิทยาค่ะ ถึงเรามีอุปสรรคแต่เราก็ยังออกไปทำในสิ่งที่เราชอบ มันไปเป็นแบบจุดประกายอะไรบางอย่างให้คนอื่นด้วยอะ
สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านแขกรับเชิญแล้ว ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการเลยนะคะ แขกรับเชิญวันนี้บอกเลยว่าอยากคุยกับเขามากๆ เขาเป็นถึงว่าที่ด็อกเตอร์เลยค่ะ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาอ่ะยังมีกิจการที่บ้าน แล้วก็ยังมีงานอดิเรกที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งไมค์ตั้งใจว่าวันนี้ไมค์จะต้องได้ทำกิจกรรมร่วมกับเขาค่ะ เดี๋ยวเขาเป็นใครเราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไมค์ก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะ แนะนำตัวให้คนดูรู้จักหน่อยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรถเมล์ ปณิตา เทวพัฒนากุลค่ะ
จากที่นั่งวีลแชร์นี้น้องมีความพิการมาตั้งแต่กำเนิดหรือว่าเกิดขึ้นในภายหลังอะคะ
ค่ะ ก็เป็นตั้งแต่กำเนิดเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง Spinal Muscular Atrophy ค่ะ อาจจะส่งผลมาทำให้เหมือนแบบเราไม่สามารถออกแรงได้เหมือนคนอื่นทั่วไป
อืม น้องรถเมย์ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้เมย์ก็เรียนปริญญาเอกค่ะ จิตวิทยาสังคมค่ะ อยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
อืม แล้วก็ทำงานอะไรอยู่บ้างไหมคะ
จะมีทำนักจิตวิทยาแบบให้คำปรึกษาผ่านออนไลน์ค่ะ ก็จะทำเป็นพาร์ทไทม์ค่ะ
พี่อยากรู้ว่าที่มาที่ไปทำไมเราถึงมาเป็นนักจิตวิทยาได้อะคะ
ตอนแรกคือสนใจด้านจิตวิทยาเพราะว่าอยากเอามาใช้กับตัวเองอะค่ะ แล้วก็เหมือนพอได้เข้ามาเรียนปริญญาโทด้านจิตวิทยา
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า เออเราน่าจะแบบ counseling ได้ แล้วก็แบบได้ช่วยให้คำปรึกษาคนอื่นด้วย ก็เลยเหมือนได้ลองทำมาเป็นแบบออนไลน์ทำเหมือนพาร์ทไทม์ช่วงที่แบบไม่ได้มีเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เมื่อสักครู่นี้ที่น้องรถเมย์เล่าว่า ตั้งใจเรียนจิตวิทยาเพราะว่าอยากจะเอามาใช้กับตนเอง ทำไมอะคะ สิ่งนั้นมันจะใช้กับตัวเราได้ยังไง
ช่วงนั้นแบบว่ารู้สึกว่าร่างกายตัวเองมันแบบอ่อนแรงเยอะ แล้วก็คิดว่าแบบเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงให้แบบเรารู้สึกโอเคในเมื่อแบบเราสุขภาพไม่ดีอะค่ะ
อืม อ
แล้วเหมือนมันืบังเอิญช่วงที่แบบเรียนจบใหม่ๆช่วงนั้นเหมือนอาจารย์หรือว่าแบบพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนให้ไปพูดแบบให้กำลังใจน้องนักศึกษาด้วย
ม
แล้วก็เหมือนทางคุณหมอก็ได้เชิญให้แบบไปพูดให้กำลังใจพ่อแม่ที่แบบมีผู้ป่วยเป็นโรคเดียวกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเหมือนแบบ พอเริ่มมี feedback ว่าแบบเราเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ แล้วเหมือนแบบตัวเราเองก็อยากที่จะแบบ enjoy กับชีวิตของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนแบบทำให้อยากรู้ด้านแบบที่เกี่ยวกับจิตใจเกี่ยวกับมนุษย์มากขึ้น ก็เลยเลือกมาเรียนจิตวิทยาค่ะ
เห็นข่าวฆ่าตัวตายหรือว่าโรคซึมเศร้าเยอะมาก
ค่ะ
เรื่องพวกนี้อะค่ะ เราคิดว่ามันจะสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงบ้างอะคะ
ถ้าเป็นของเมย์อะค่ะ เมย์รู้สึกว่าคนในสังคมส่วนมากยังไม่ไม่ได้เข้าใจในการเป็นแบบโรคซึมเศร้าหรือว่าแบบการที่คนจะอยากฆ่าตัวตายขนาดนั้นน่ะค่ะ เหมือนแบบว่าคนอาจจะมองว่าเป็นโรคซึมเศร้าแล้วแบบทำไมไม่สู้ล่ะ ทำไมไม่แบบมองโลกให้มันดีล่ะ
อืม
ซึ่งแบบจริงๆเขาอาจจะไม่ได้อยากเป็นแบบนั้น แต่แบบเราก็ไปตัดสินเขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ
หรือืแม้แต่แบบคนที่ฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยค่ะ
ม
ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าแบบทำไมเขาคิดสั้น ซึ่งเราไม่ได้ไปอยู่ในสถานการณ์เขา เราไม่รู้เลยว่าแบบเขาเจออะไรมาบ้าง หรือแม้แต่ต่อให้เรารู้อะค่ะ แต่ว่าแต่ละคนไม่ไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เท่ากัน ซึ่งการที่แบบเราเห็นคนที่เขามีปัญหาหรือว่าแบบเขาเผชิญอะไรอยู่ เราแค่แบบเข้าใจและพยายามมองในมุมของเขาโดยที่แบบไม่ไปตัดสินและอยู่ข้างๆเขาเพื่อให้เขาผ่านเรื่องนั้นไปได้ก็จะแบบช่วยเขาได้เยอะแล้ว
อืม มีน่าจะหลายๆคนนะคะคิดว่าการที่จะหานักจิตวิทยาเนี่ยต้องเป็นคนที่เราไม่อยากใช้คำพูดที่อาจจะไปกระทบนะแต่ว่าเอาเป็นคำพูดที่ทุกคนจะเข้าใจตรงกันคือเหมือนแบบต้องเป็นคนบ้าถึงจะไปหานักจิตวิทยาอันเนี้ยมันยังไงคะมันจริงไหมมันจริงๆแล้วคนที่หานักจิตวิทยาเนี่ยต้องเป็นใครหรือว่าทุกคนสามารถหาได้เหมือนกัน
ค่ะ ก็เหมือนก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าแบบคือการไปหานักจิตวิทยามันไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบเป็นอาการรุนแรงหรือว่าเป็นแบบโรคที่มีภาวะทางจิตเท่านั้นน่ะค่ะ คนทั่ว ๆ ไปที่แบบรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลว่าแบบเหมือนเขาไม่สามารถที่จะแบบใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างปกติอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถไปพบนักจิตวิทยาได้ คนเราอาจจะแบบมีปัญหาอาจจะอกหักเหมือนกัน แต่ว่าคนหนึ่งอาจจะแบบ move on ได้จัดการแบบตัวเองได้ไว
อืม
หรือว่าอีกคนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าแบบยัง move on ไม่ได้สักทีเราไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกเสียใจของเรายังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็อาจจะเหมือนแบบไปให้นักจิตวิทยาช่วยคุยเพื่อดูว่าแบบเราจะทำยังไงให้แบบเราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเงี้ย
ม
ถ้าเทียบกับสนามฟุตบอลก็อาจจะเหมือนตัวเองอยู่ในสนามอะค่ะ
ค่ะ
ที่แบบอาจจะเหมือนเราไม่ได้เห็นปัญหาทุกมุม แต่เรามองเห็นปัญหาจากที่เราอยู่ในนั้น
อ
แล้วเรามีแบืบ
ม
ภาวะอารมณ์โกรธเสียใจอะไรอยู่มันทำให้แบบเราไม่สามารถที่จะแบบเรียบเรียงปัญหาความคิดได้เท่ากับคนที่อยู่ข้างนอก
อ
ซึ่งนักจิตวิทืยาอาจจะเหมือนคนที่อยู่แบบขอบสนามหรือนั่งดูอยู่บนอัฒจันทร์แล้วอาจจะแบบมาช่วยเรียบเรียงว่าแบบปัญหามันเป็นอย่างงี้แล้วแบบพี่มายจะคิดว่าจะแก้มันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ
เหมือนพยายามช่วยดึงอารมณ์ออกไปและให้ดูที่แบบต้นเหตุปัญหามากกว่า
ื ม เหมือนกับว่าคนที่เป็นเนี่ยมักจะไม่เห็นปัญหาของตัวเองใช่ไหมคะแต่คนที่มองออกมาจากด้านนอกเนี่ยเขาจะเห็นเพราะว่าเขามองจากมุมที่ไม่ใช่ตัวเรามอง
ใช่ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะคะ น้องโรเมย์พี่ได้กลิ่นอะไรหอมๆเกิดขึ้นตอนนี้
คุณแม่กำลังทำแพนเค้กอะค่ะ
ทำให้น้องรถเมย์หรือว่า
อ่าน่าจะมีลูกค้าสั่งค่ะ เพราะว่าพอดีที่บ้านก็มีเหมือนขายแพนเค้กผ่านแบบแพลตฟอร์มออนไลน์อยู่แล้วค่ะ ก็จะเหมือนมีดิลิเวอรีมารับอยู่เรื่อยๆ
ไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพิธีกรนะคะ เรื่องการชิมเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญ เดี๋ยวยังไงเบรกหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องแพนเค้กต่อค่ะ ที่มาที่ไปเริ่มต้นได้ยังไงอ่ะทำไมมีร้านแพนเค้กด้วย
ที่บ้านจะมีกิจการเป็นโรงงานผ้าเย็นค่ะ แต่ว่าเหมือนพอช่วงโควิดก็เลยต้องปิดกิจการไป
อื ม
แล้วทีนี้เหมือนเหมือนเมย์ได้ไปเจอแบบไปร้านโฮกิโฮกิ ทีนี้ก็เหมือนเขาเปิดว่าแบบใครที่สนใจแฟรนไชส์ก็เหมือนให้ลองส่งเรื่องเข้าไปแล้วเขาจะเหมือนมาเปิดแฟรนไชส์ให้ฟรี
โอ
ซึ่ง้เมย์ก็เลยเหมือนได้ตรงนี้มาให้แบบแม่ได้ทำในช่วงที่แบบตั้งแต่โควิดมาแล้วเหมือนไม่ได้ทำอะไรอะค่ะ
แล้วนอกจากที่คุณแม่ทำเนี่ย ในการประชาสัมพันธ์แบบนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของเราเลยใช่ไหม
ค่ะ ก็เมย์ก็จะมีหน้าที่เหมือนกับคอยเหมือนมอนิเตอร์เพจของสาขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนกับคอยรับออเดอร์คอยบอกแม่ว่าแบบลูกค้าจะสั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
แพนเค้กมาแล้วค่ะ
แพนเค้กฮอกไกโดพร้อมเสิร์ฟค่ะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะคุณแม่ อุ้ยหอมมากเลยค่ะ
ค่ะ รับประทานให้อร่อยนะคะ
ยังร้อนๆ ยังร้อนๆเดี๋ยวคุณแม่คะ ขอเชิญนั่งคุยด้วยกันก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
นี่เลยค่ะ ฮอกไกโด milk cream pancake ค่ะ เวลาถ้าเรากดสั่งก็จะบรรจุใน packaging แบบนี้ใช่ไหมคะคุณแม่ มีช้อนส้อมพลาสติกให้ทานที่ไหนก็ได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นบานอฟฟี่ค่ะ อันนี้ก็เราไม่จำเป็นต้องปิดฝาเพราะเดี๋ยวเราจะชิมกันแล้ว ขออนุญาตนะคะคุณแม่ ทำทั้งแพนเค้กแล้วก็ทำหลาย ๆ อย่างในฐานะ
ค่ะ
เป็นแม่นะคะ
ค่ะ
มีเวลาในการดูแลตนเองแล้วก็ดูแลน้องยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ก็ต้องอยู่ใกล้ชิดเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
อืม
เวลานอนก็ สอง ชั่วโมงก็มากลับตัวให้น้อง แต่กลางวันนี่ทุก
สองชั่วโมง
สอง ชั่วโมงเราต้องกลับตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมอะคะ
ไม่งั้นจะเป็นแผลกดทับ
เวลาออกข้างนอกล่ะคะคุณแม่
ก็ไปเรียนก็พอส่งเข้าห้องเรียนเสร็จแม่ก็รออยู่ข้างนอก คอยเตรียมอาหารไว้ให้น้องอย่างเงี้ยค่ะ
การเดินทางอะค่ะ
การเดินทางก็ถ้ารถที่บ้านว่างก็ไปส่ง ถ้า เอ่อ รถที่บ้านไม่ว่างก็เรียกแท็กซี่แกร็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แคป
อืม เวลาเดินทางด้วยรถสาธารณะแบบอย่างเรียกแท็กซี่มาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มีอุปสรรคอะไรเวลาเราต้องไปด้วยกันไหมคะ
ก็อุปสรรคก็มีบ้าง แต่ว่าเราต้องจับเขาไว้ตลอดเงี้ยค่ะ
อืม ก็จะมีคุณแม่หลาย ๆ ท่านที่ดูรายการเราอยู่ค่ะ อยากให้คุณแม่ฝากกำลังใจ อยากบอกอะไรกับคนที่ดูอยู่ที่เขาอาจจะประสบเหมือนเหมือนเราที่
ค่ะ
มีลูกที่มีข้อจำกัดบางอย่างอะค่ะ
ค่ะ เอ่อ ลูกแม่พิการตั้งแต่กำเนิด ไม่เคยได้เดินเลย ไปไหนก็ไปกับเขาเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มีครอบครัวที่ว่าถ้ามีลูกพิการเนี่ย เราอยากเก็บเขาไว้ที่บ้าน
อืม
ต้องพาออกข้างนอก ให้เขาได้เรียนรู้ข้างนอกว่าเป็นยังไง แล้วก็ให้การศึกษาเขาเงี้ยค่ะ เขาจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้าหญิงไมเมอรี่ก็มีนัดกับเพื่อนสนิทค่ะ เจ้าหญิงเอลซ่า วันนี้ก็พาน้องน่ารักมาด้วย เดี๋ยวเราไปหาเอลซ่ากันค่ะ ในวิมานสีชมพูของเขา ไปค่ะ
สวัสดี ฉันคือเจ้าหญิงเอลซ่า วันนี้ฉันก็ได้นัดกับเพื่อนไว้เจ้าหญิงไมเมอรี่ เออเจ้าหญิงน่าจะกำลังมานะ ซาลาแมนเดอร์เห็นเจ้าหญิงไมเมอรี่มาหรือยัง อุ๊ยสงสัยจะมาแล้วแน่ๆเลย เจ้าหญิงไมเมอรี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าหญิงเอลซ่า สวัสดีซาลาแมนเดอร์ ขอถามเลยละกันนะคะ เจ้าหญิงเอลซ่าเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง
ค่ะก็จริงๆการคอสเพลย์ก็เป็นงานอดิเรกเมย์มานานแล้วเหมือนกันค่ะ ก็ประมาณ แปดเก้า ปีแล้วค่ะ
โอ้นานเหมือนกันนะคะ ครั้งแรกเลยทำไมทำไมอยู่ดีๆเรามีงานอดิเรกนี้อะคะ
จริงๆเมย์เป็นคนที่แบบดูอนิเมะอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยเหมือนเหมือนได้ไปเจออนิเมะเรื่องนึงชื่อเรื่องว่าโค้ดกีอัสซึ่งมันมีตัวละครที่เหมือนเขานั่งวีลแชร์ค่ะ
โอ้
ค่ะ ชื่อนานารีเป็นเหมือนแบบน้องพระเอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเหมือนแบบ ได้เริ่มคอสเพลย์มาจากตัวละครนั้นก่อน ที่เริ่มเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเหมือนเรา มันจะอินมากว่าแบบเขานั่งวีลแชร์แล้วเวลาเราถ่ายรูปออกมามันจะแบบเหมือนเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ได้คอสมาตัวนั้นแล้วมันทำให้แบบเราอยากเป็นตัวอื่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็เลยได้คอสมาจนแบบถึงปัจจุบัน
ม ตัวละครตัวที่เราชอบที่สุดที่เราแต่งคอสเพลย์คือใครคะ
จริงๆไม่มีที่แบบชอบที่สุดขนาดนั้นแต่เหมือนแบบอินไปเรื่องๆไปแต่ช่วงที่แบบอินเยอะๆเลยก็จะเป็นเนซึโกะค่ะจากดาบพิฆาตอสูร
การที่เรามาแต่งคอสเพลย์แล้วก็ไปเจอกับกลุ่มหรือออกไปทำกิจกรรมแบบเนี้ยค่ะ มีอุปสรรคไหมคะ
จริงๆก็มีอุปสรรคนะคะ แต่ว่าเหมือน เหมือนเวลาได้ไปงานคอสเพลย์อะค่ะ แล้วแบบ feedback ที่เราได้รับกลับมามัน มันเป็นประมาณว่าถึงเรามีอุปสรรคแต่เราก็ยังออกไปทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วมันไปแบบเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้คนอื่นที่เขาแบบอยากทำในสิ่งที่แบบตัวเองชอบ แต่ว่าอาจจะลังเลอยู่ว่าแบบจะโดนบูลลี่ไหม ถ้าเขาไม่ได้แบบเป็นแบบ beauty standard อะค่ะ
อืม
ซึ่งเหมือนพอเราได้ feedback ตรงนั้นกลับมา มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เออ เราก็ cos ได้ เราก็แบบทำในสิ่งที่เราชอบอยู่ แล้วมัน มันไปเป็นแบบจุดประกายอะไรบางอย่างให้คนอื่นด้วยอะ
อืม
มันก็เลยแบบ ทำให้เรายัง ยังรู้สึกมีความสุขกับตรงนี้
เรียกได้ว่าทำกิจกรรมหลายอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วแบบนี้เราดูแลตัวเองยังไงอะ
ค่ะ ก็จริงๆการดูแลตัวเองต้องบอกว่าโรคที่เมย์เป็นน่ะค่ะ มันเป็นโรคที่เหมือนก่อนหน้านี้มันยังไม่ได้มีวิธีการรักษาที่แบบจะทำให้มันพัฒนาการดีขึ้น ต้องแบบกายภาพบำบัดหรือว่าดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อมันเสื่อมหรือว่าแรงลดลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนมาเมื่อประมาณช่วง สองสาม ปีมานี้อะค่ะ มันเหมือนเพิ่งจะมียาที่จะช่วยให้แบบแรงมันไม่ลดลงและอาจจะทำให้มีแรงเพิ่มขึ้น
โอ้
ค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะแบบ
ยาค่ะ แข็งแรงขึ้น
มีแรงมากขึ้นใช่ค่ะ
โอ้
ซึ่งเป็นยาเฉพาะโรคที่เหมือนแบบเพิ่งมีเมื่อไม่กี่ปีนี้เองอะค่ะ
มียา
เพิ่งจะผลิตได้
อืมเป็นยาของไทยหรือว่าของต่างประเทศเหรอคะ
เป็นยาต่างประเทศค่ะ ซึ่งยาตัวเนี้ยค่ะจะยังไม่ได้เข้ามาในไทยอะค่ะ
อื
ก็เลยแบบยังมีราคาค่อนข้างสูงมากเลย
ม อืมขอทราบได้ไหมคะว่าคำว่าราคาสูงคือตัวเลขเท่าไหร่
ค่ะ ก็ราคายาก็จะอยู่ที่แบบประมาณหนึ่งปีที่เมย์ใช้อะค่ะ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านนะคะ ก็เลยแบบยังไม่สามารถซื้อไหวได้ ทางคุณหมอที่ดูแลเมย์อะค่ะ ก็เหมือนได้ทำโปรเจกต์ขึ้นมาให้
โอ้
เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณหมอประเมินว่าอยากให้เมย์ได้รับยาเลย เพราะว่าไม่อยากให้เหมือนแบบแรงมันน้อยลงไปกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ที่อาจจะเป็นแบบระดมทุนโดยให้แบบคนนอกมาเพื่อแบบช่วยเหลือให้เมย์ได้แบบรับยาค่ะ
อื มเล่ารายละเอียดโปรเจกต์ให้ฟังเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ค่ะ ก็โปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ของ ทางมูลนิธิสภากาชาดไทยอะค่ะ ก็จะเป็นการที่เหมือนกับรับบริจาคเข้ามาเพื่อซื้อยาให้กับผู้ป่วยโรค เอส เอ็ม เอ อะค่ะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง โดยที่เมย์จะเป็นเหมือนกับผู้ที่เป็น Pilot Study หรือเป็นผู้นำร่องของโปรเจกต์นี้ก่อนว่าถ้าได้ยามาแล้ว แล้วเราเอามาใช้กับผู้ป่วยในไทยแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดเราได้รับ เงินมามากพอที่จะแบบซื้อยาให้เมย์แล้ว แล้วเราก็ยังมีเหมือนผู้ป่วยคนอื่นๆที่อาจจะไม่ได้ออกมาโปรโมทโปรเจกต์ด้วยกันก็จะได้รับยาไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
โปรเจกต์มีกิจกรรมหรือแคมเปญอะไรที่จะจัดขึ้นบ้างไหมคะ
โชคดีมากๆเลยที่ได้พี่แว่นใหญ่อะค่ะมาช่วยในการโปรโมทโปรเจกต์ค่ะ ซึ่งก็คือเหมือนเดี๋ยวจะมีเพลงที่เหมือนพี่แว่นใหญ่แต่งมาจากการฟัง story ของเมย์แล้วก็เหมือนแบบเอามาแต่งเป็นเพลงเพื่อใช้ประกอบโปรเจกต์ค่ะ แล้วก็จะมีเมย์ที่แบบไปอยู่ใน เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ
จุดประสงค์หนึ่งก็คือเหมือนเราอยากสร้าง awareness ให้เหมือนคนได้รู้จักโรคนี้มากขึ้นด้วยอะค่ะ เพราะว่าของเราก็เป็นโรคหายาก การที่แบบเราจะได้รับการรักษามันเลยแบบน้อย ยิ่งคนไม่รู้จักอีกมันก็จะยิ่งน้อยไปใหญ่อะค่ะ
อยากรู้ว่าถ้าพอวันหนึ่งแล้วถึงวันที่โปรเจกต์ประสบความสำเร็จแล้วแล้วเราก็ได้รักษาจนร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น เรามีอะไรที่เราอยากทำไหมคะ
จริงๆมันก็ตั้งใจว่าจะทำวิทยานิพนธ์ที่เกี่ยวกับผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนอยากที่จะรู้ว่าแบบเราจะทำยังไงเพื่อให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้เขาแบบมีสุขภาวะทางจิตที่ดี มีแบบ well-being สูงๆอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็เหมือนแบบอยากเห็นตัวเองในวันที่แบบได้เป็นด็อกเตอร์เหมือนกัน แล้วเหมือนแบบคือในกลุ่มของผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบน้องที่แบบเด็กๆกว่าเมย์อะค่ะ ก็เลยเหมือนแบบเราคิดว่าถ้าเราไปได้ไกลมันจะยิ่งเป็นแรงบันดาลใจให้แบบน้องได้เหมือนสู้หรือพยายามมากับเราอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบไม่ต้องเป็นเรื่องเรียนเหมือนกันก็ได้แต่แค่อยากให้น้องเขามีความสุขในการแบบใช้ชีวิตไปร่วมกับโรคที่เราเป็น
วันนี้เราได้พูดคุยกันไมค์ก็รู้สึกได้เลยว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เขามีความตั้งใจถึงแม้ว่าร่างกายจะมีข้อจำกัด ก็อยากให้เรื่องนี้สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ร่างกายมีความพิการหรือไม่มีความพิการ ทุกคนมีปัญหาค่ะ ปัญหาแต่ละคนก็แตกต่างกันไป บางครั้งอาจจะมีช่วงเวลาที่เราท้อ บางครั้งอาจจะมีช่วงเวลาที่เรามีความสุข พยายามที่มองด้านบวกเข้าไว้ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับตนเอง แล้วเมื่อเรามีกำลังใจแล้วปัญหาอะไรที่เข้ามาเราก็จะสามารถแก้ได้ค่ะ วันนี้เจ้าหญิงไมเมอรี่และ
เจ้าหญิงเอลซ่า
เราทั้งสองคนขอลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมชมรายการเคียงบ่าเคียงไหล่ทางช่อง เอ็น บี ที และดูย้อนหลังได้ทาง YouTube Facebook และ TikTok อย่าลืมนะคะทุกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เราสองคนและสลาเมนเดอร์และพิงกี้เพอร์เพิลลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
คนเกิดมาหนทางล้วนเป็นไปต่างๆบนทางที่เดินเรื่องราวมากมายสุขเต็มหัวใจ คนเราแม้จะแตกต่างรวยจนไม่เหมือนกัน ความเป็นคนไม่มีความต่างจะต้องไม่ยอมแพ้ เธอจงรู้มีฉันคู่ไป ไม่ทิ้งไกลห่าง แม้ฝนกระหน่ำ ฉันเคียงข้างเธอ สู้เคียงข้างกัน เคียงบ่าเคียงไหล